สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง ซากุระฟันแฟมทีวีนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมไซโกะ อี พี สองนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมไซโกะกันเลยมา เราจะเข้าไปในเกมกันเลยนะคะ นี่นะคะ กดที่เดิมเลยนะคะ มันมันจะมีให้เลือกสองอันนะคะ อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่งอันนี้นะ เอ้ยอันนี้หนึ่งอันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่หนึ่งอันนี้อันที่สอง อันที่หนึ่งเนี่ยมันจะง่ายนะคะทุกคนแล้วก็อันที่สองเนี่ยมันจะยากนะคะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะกดไปอันที่หนึ่งก่อนเลย เมื่อวานเล่นอันที่สองนะคะมันอาจจะยากนิดหนึ่งนะคะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยค่ะ มา ถ้ามาเล่นอีกครั้งหนึ่งแบบว่าน่าจะน่ากลัวหน่อยอืม เล่นอีกครั้งเนี่ยมันดูกันว่ามันจะน่ากลัวไหมอะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมา เล่นกันเลยโอเคนี่ไงเล่นเกมแล้วนะคะทุกคนหยิบกุญแจ หยิบเหมือนเดิมเลย ที่หยิบของหยิบอะไรอ่ะหยิบไปเลย ถ้าตายถ้าตายเร็วๆอ่ะปิดคลิปเลยโอเค เพราะว่ามันน่ากลัว ถ้าตายเนี่ย ปิดคลิปเลยมันน่ากลัวมากก็เลยไม่อยากเล่นมาก มาเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องนี้ก่อนเลยมา เปิดได้ไหม เฮ้ย เจอกุญแจอีกแล้วทุกคน ปิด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  อ่า ทุกคนเราเพิ่งเข้ามาในห้องนี้นะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อเลย เสียงอะไรอ่ะไม่ชอบเสียงนี้เลยมันน่ากลัว ยังไงไม่รู้เหมือนมันจะออกมาทุกคนโอเคนะ มาจะค้างนิดนึง ค้างเหมือนเมื่อวานเลย นะคะทุกคนพื้นที่เต็มนิดนึง โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะ ไปตรงนู้นกันนะคะนี่ตรงนู้นเลย เราจะไปเลยปิ๊บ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 ติ้งติ้งติ้ง มาดูกันว่ามันจะมีไหม ทุกคนกลัวเหมือนเหมือนมันอยู่ด้านหลังอะ มันอยู่ด้านหลังอะ นี่ทุกคน เปิด ไม่มีอะไรนะ เปิดอันที่สองได้ไหม เปิดไม่ได้อะมันเป็นไม่เป็นรอยมืออะไม่เป็นไรเนาะโอเค มันถามว่าอะไรอะ อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้แน่ใจนะคะทุกคน ตายไม่ตายแล้วแต่ นะคะย้ายมันมาเฉยๆอ่ะนะคะทุกคน อ้าว เอ้ย
กิน
อ่านี่ไงทุกคนนี่มันทิ่มเราทำไมอีตัวนี้ เดี๋ยวฉันจะไปห้องอื่นบ้างนะคะทุกคน เราจะล็อกตู ล็อกได้ไหมเนี่ย
ลองวิ่งนะ
เราไม่นะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะโอเคนะคะทุกคน เราแต่ไม่ปิดเออโอเคแล้วก็จะจะปิดประตู เพื่อจะเป็นการเออ ขังมันไว้โอเคนะคะทุกคน ขังมันไว้ในห้องนี้ ขังมันไว้ในห้องนะคะทุกคน อีตาบัด โอ๊ย เอ้ยแทงแล้วมันจะให้เราปล่อยกุญแจหรือไง อุ้ย ตกใจอีบ้าอะไรไม่รู้ จะล็อกประตูแล้วมันมาเทมเฉยแทงแทงแทงอยู่ได้ จะไปห้องอื่นบ้าง จะไปห้องอื่นบ้าง อันนี้สำหรับวิ่ง แทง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 ไม่ได้อยู่เลย นะทุกคน โอเคนะคะทุกคน มันชอบแทงอะไม่รู้ทำไม โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่อื่นกันต่อเลย มา เดี๋ยวเราจะไปเดินที่อื่นกันต่อเดี๋ยวเราจะมาหากุญแจกันใหม่ อ่าเราจะมาหากุญแจกันใหม่ด้วย โอเคนะ เอ้า กุญแจไม่ได้อยู่ที่มือ มันล็อก มันต้องใช้กุญแจนู้น เฮ้ย น่ากลัวอย่าไปเดินใกล้มันเถอะโอเคนะคะทุกคน ไปห้องอื่นกันดีกว่า ต้องใช้กุญแจแจนี้วะ โอ้ยมันเปิดไม่ได้อีกแล้วนี่ทางออกแน่เลย วิ่งดีกว่า วิ่งดีไหมเนี่ย ต้องเอากุญแจเดิมใช่ไหม
จากนี้ เธอก็คงไปดีกับเขา
อย่าตามมานะทุกคน อย่าตามมาอย่าตามมาดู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 
เดินไปตาม
ตามมาแดะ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 
ใจ
อย่าตามมานะ
ใจ แม้ฉันต้องเสีย
อย่าตามมานะ อย่าตามมาเถอะ
เอง
ก็เราจะไป ประตูนั้น ถ้าเราเปิดประตูไหนเนี่ยมันจะฆ่าเราตลอด
เธอก็คงไปดี
โอ้ย ตามอะไรนะสักทีเนี่ย
สบาย
ใครกลัวห้ามดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกตู้หนึ่ง เปิดอีกตู้หนึ่ง ไม่เจอกุญแจเราจะมาดูในตู้กันว่ามันมีอะไรบ้าง มา
เธอทำให้ฉัน
มันจะเป็นที่แอบมั้งนี่เราอยู่ในที่โรงเรียน โรงเรียนนะ คน มันอาจจะบ้าคลั่งนะ นิ่งทุกคน ไม่มี อะไรนะ โอ้ย แล้วยังจะมา โอ้ยหนีก่อนแล้วนี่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  นี่นี่นี่ทุกคน ทุกคน เจ็บมาจะตายแล้ว แอดเป็ดปิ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 ด ปิดทุกคนค่ะ อย่ามานะ อย่ามานะ คนมันน่ากลัวมาก ไปห้องอื่นกันดีกว่าไปห้องอื่นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้ายจะตายแล้วโอ้ เดี๋ยวมาก็ลบมาทำกับข้าวโอเค โอ้ย โอเคนะคะ ก็จบเกมกันก่อน อ่า ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้ย บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ ตายแล้ว อ่ะ อ่ะงั้นก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย น่ากลัว